คือวันไหนถ้าไม่ไม่ได้โดดตรงเนี้ยมันก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๋ เป็นไงเล่าเป็นอ่ะอ่ะอ่ะ เป็นไงเล่าเอ้าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเออเฮ้ยเอา <laughs> วัด เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย เอ๋นี่เนี่ย PB อัปเดตอะไรมาบ้างนะครับนะ PB ได้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมอย่างที่เราเห็นนะครับซีรีส์ Xmas นะสองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมอ่า การที่เห็นนะครับผมเอางี้ใครอยากดูซีรีส์ Xmas นะครับผมพิมพ์คำว่า X อย่างเดียวพอนะครับใครอยากดูนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจัดให้ดูเลยนะครับก็ดูกันเอานะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะครับ นะจะไม่พูดอะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่า ผมมีสิ่งที่แบบว้าวกว่านะครับนั่นก็คือด่านที่เข้ามานะครับก็คือไอ้ด่านต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับคิดถึงมากหายไปตั้งแต่ค่าย ซี ทู เลยมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมที่ผมจำได้ตอนค่าย ซี ทู มันยังมีอยู่พอมาค่ายกาเลน่าผมก็จำไม่ได้นะว่ามันหายไปตอนไหนนะครับแต่มันหายไปนานมากใครเคยเล่นด่านพวกนี้เนี่ยช่วยเล่าประสบการณ์ใต้คลิปให้ผมฟังทีว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงบ้างกับด่านนี้และคุณชอบไหมอะไรยังไงนะครับและคลิปนี้ผมจะไม่พูดเยอะจะเข้าไปเล่นเลยนะครับลุยกันครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวดาบ lightsaber ของเราเข้มขึ้นหรือเปล่าเอ้าหายแล้วตอนเล่นเมื่อกี้เหมือนมันเข้มขึ้นโอ้โหนี่ครับผม ผมจำไม่ได้นะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยด่านรักวิวมีไหมรู้สึกว่าน่าจะมีแหละเนาะ แต่ที่ผมจำได้เนี่ยมันจะมีด่านหอสมุดกับด่าน Burning Hall นะครับเฮ้ย ไอคริสต์มาสอ่ะเออไอ ธีมคริสต์มาสเนี่ยนะครับ อืมจำได้ว่าจะมีด่าน Burning Hall แน่ๆแล้วก็ เอ่อหอสมุดนะครับ ดาวทาวก็มีเนาะถ้าจำไม่ผิด อ้าว ง่ายๆอย่างนี้เชียวหรือ เฮ้ยระเบิดอะไรวะไม่แตกอ่ะ โอ้โหนี่ไงไม่แตกหัวกูแตกแทนหัวกูแตกแทนเลย สวย โอ้โหเรียบร้อยกูไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยฮะ เฮ้ยผมไม่ได้ยิงเลยอ่ะไม่ได้ยิงเลยอ่ะนี่ไปเลยแล้วกันมา ตายเป็นตายครับเพราะว่าโอ๊ย อืมเพื่อนกู โดนระเบิดไปแล้ว อ่ะให้ดูด่านให้ดูด่าน หลักๆดูด่านไปก่อนนะครับคุณโด ไม่ตายปะ เมื่อกี้คลิกซ้ายทีหนึ่งน่าจะตายได้แล้วนะ อืม เขาอยู่ในเบโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยอัดตัวโนหนึ่งอยู่แล้วเรื่องอัดตัวต้องโนหนึ่งนะฮะเออ รู้สึกว่าไอ้ดาบ Star Wars ผมนี่จะจะเพิ่มเอฟเฟกต์มาด้วยเนาะเนี่ยฟังฟังฟังอ่ะไหนลองด่านหน่อยดิมันยังไงวะ อันนี้ยิงได้ใช่ไหม เออเห็นเห็นคนไอ้นี่อยู่เห็นคนเขาเล่นกันอยู่ผมไม่ไม่เน้นไอ้นี่นะไม่เน้น ไม่เน้นยิงอะไรมากมายครับเน้นเน้นรีวิวด่าน <laughs> เน้นรีวิวด่านเฮ้ยมาเล่นของเกียร์ได้วะ ผมไม่รู้นะว่าเล่นได้หรือเปล่าแต่ไม่ปาไม่ปาแล้วกันขออนุญาตไม่ปานะครับ เอออาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะครับแต่ขออนุญาตไม่ปานะครับเราไม่อยากแหกแหกกฎนะ เดี๋ยววางเองเพื่อน ขอชมด่านอย่างเดียวพอ ยิงกันเลย ไม่ตายไม่ตาย สวยโอ้ assist เรียบร้อย assist เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเอ้าเรียบร้อยมันเป็นแผนเขานี่หว่าโอ้โห ดูดิไม่ได้เล่นอะไรดีๆเลยเนี่ย อืมไม่ได้ยิงแบบดีๆไม่ได้หล่อเท่เขาเลยเนี่ย เอาเพื่อน เพื่อน ไม่นะ ไม่นะ งานเข้ากูแล้วงานเข้ากูแล้ว อือหือ โอ้ยยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยล่าสุดกูยิงไม่โดนเลยอะไรเนี่ย เราเน้นรีวิวด่านเว้ยเราไม่เน้นยิงเว้ย จริงไหมคนดู หืมไงน้องบีก็มี เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย อืมเกือบตายชิบหาย นี่ บักห้านี่เฮ้ย ไม่ว่างวะมาเลยเพื่อน สวย เราก็ว่าอยู่ ที่แท้กำลังวางนี่เองอย่าไปว่าเพื่อนนะครับอย่าไปว่าเพื่อนเพื่อนเก่งกว่าเราเสมออุ้ย อือหือ ว่าเขารู้ว่าเขารู้ ตัวเดิมอีกแล้ว เอ๊ขอคืนหน่อย เมื่อกี้ยิงไม่โดนไง ลมเลยกูจวนลมเลยไอ้รอบเมื่อกี้ที่ผมโดนยิงเนี่ย เอา แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะพี่ ทำไมพี่ไม่บอกผมอ่ะไม่ไม่โทรบอกล่วงหน้าหน่อยพี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันหลุดมาได้ยังไงวะเฮ้ยทีมเราอยู่กันเยอะมากเลยนะเฮ้ย เหมือนโดนแกล้งอ่ะ โดนแกล้งมาเนี่ย โอเค แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอก นะไม่เป็นไรแต่ข้องใจเมื่อกี้ เขาหลุดมาได้ไงเขามาบ้านเราได้ยังไงวะ <laughs> เขามาตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะ โหด่านเก่ามาก ด่านเก่ามากแต่จริงๆรู้สึกว่ามันจะต้องมีเสียงเพลงนี่ทำไมผมไม่เห็นได้ยินเสียงเพลงเลยเว้ย ใช่ไหม หรือว่าผมไม่ได้เปิดแป๊บนึงนะ ต้องเปิดมันอะ เฮ้ยอ้าวอ้าว วัดเดี๋ยว ตั้งค่าก่อนสิ แม่งฟันกูเลยเฮ้ย ไม่เห็นมีเสียงเพลงเลยวะ เฮ้ยผมจำได้ว่าด่านนี้มันมีเสียงเพลงครับ ผมจำได้นะว่ามันมีเสียงเพลงอะทำไมมันเงียบจังวะ มันเงียบราวกับว่าด่านนี้ ไม่เคยมีเสียงเพลงเลย ถ้านึกไม่ออกถ้าใครไม่เคยได้ยินหรือนึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำซาวแบบเป็นพื้นหลังให้ฟังแล้วกันนะครับ เฮ้ยกระสุน ขัดใจเหลือเกิน ดูงี้นะสองสามปีก็ดี แต่ฉันชอบเล่นซองเอ้ยแต่ฉันชอบซองกัวมากกว่า เรียบร้อย เรียบร้อยเฮดช็อตเต็มเจม โอ้โหด่านนี้ไม่นะด่านนี้ขาดเสียงเพลงครับ จี เอ็ม รอบหน้าช่วยอัปเดตที <laughs> ด่านนี้ขาดเสียงเพลงอ้าว ลืมซื้อไอเทมเก็บ เออนี่ไงกูไปเอาปืนมาใหม่ละ เยอะเราเซ็นกัน เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อันนี้ผมลืมเลยนะว่าผมเล่นฉายาอะไรอยู่ อืม ไม่ใช่ว่าตัวเองใส่ฉายาลูกซองเล่นอยู่หรอวะเนี่ยจบเลยนะ เอ้ยไม่ได้ใส่ฉายาลูกซองเล่นอยู่หรอวะเนี่ย ผมเหมือนนึกว่านึกได้นะว่าตัวเองได้ไม่ได้ใส่ฉายาลูกซองแต่ใส่ฉายาปืนกลแทนอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรครับผมไม่ งั้นให้มาขนาดนี้เอาก็ได้ <laughs> จัดหนักจัดเต็ม มา ลูกซองเบื่อแล้วอยากเล่นลาเซนกันบ้าง <laughs> หรือภาษาไทยเราเรียกว่ากระสุนวงจักรอะ รู้จักอุซุมากินารุตะเปล่า โอ้โห ไม่ตายเมื่อกี้แม่งยิงไม่ตาย อะแฮม จี เอ็ม เจมมาบดีเลย เฮ้ย เฮ้ยใครมาอ้าว เฮ้ยอ้าว เขาเข้ามาต่อยผมดื้อๆเลยเมื่อกี้ก็กูสาเล่นด้วยกูแตกง่ายจังเลยนะหัวผมนี่ มาโอ้โหจะเล่นด้วย อุตส่าห์จะเล่นด้วยไหนรู้จักลาเซนกันเปล่า ใครๆก็อยากเหล่า TAPLAYGAME นะครับรู้เปล่าอันนี้เรื่องจริงเลย ใครๆ เออสวยละสิเนี่ยเจมรู้ใช่ไหมครับด่านมันสวยผมเข้าใจมาดิมาดิ มาดิ <laughs> อย่าอย่า นะครับ ไม่ตายเหรอตายยัง โอ้โหได้คืนแล้วสอง ตอนนี้ถือว่าเอ้ยตอนนี้ถือว่าเจ้ากันตอนนี้ถือว่าเจ้ากันเอาไปเอานี่ไปครับอืม อือหือนึกว่าปิดท้าย โอ้โหนึกว่าได้ปิดท้าย นี่ครับอันนี้อันนี้ผมเล่นฉายานี้นะ เอออันนี้เมื่อกี้ตาที่แล้วที่ผมเล่นซองผมเล่นฉายานี้นะอันนี้บอกก่อนนะครับไม่ได้ขิงไม่ได้จะมาทำตัวแบบว่าเฮ้ยโอ้โห แม่ง แม่งทำแอคว่ะเออทำเป็นแบบเล่นฉายาที่แบบมันไม่ได้เข้ากับปืนลูกซองแล้วแบบทำแอคเลยไม่ใช่นะครับอันนี้แค่บอกเฉยๆไงเผื่อแบบมีคนถามว่าเฮ้ยพี่ปืนมันแรงจังอะไรอย่างงี้เออสับไวจังใช้ฉายาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วมัน มันมั่วนะเมื่อกี้แม่งฉายามั่วนะครับมันควรจะแรงกว่านี้เว้ยต่อกันอีกรอบก็ได้นะครับนะอย่างน้อยเราได้เล่นกับจีโอจีตัวละครตัวละครสวิตเกม อันนี้ซีรีส์วิ สวยนะอุ้ย เดี๋ยวไปก็บอกปืนเมื่อกี้เห็นเป็นดาวป่ะ ใช่ไหมโอ้ สวยว่ะ เฮ้ย สวยสวยสวย มามามาเดี๋ยวลอง test หน่อย จี เอ็ม เขาโยนไม้ test นะเพราะว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอุ้ยโดนยิงแล้วมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยเหรอ สวยก็สวยนะครับแต่อยากรู้มากเลยว่าจะโดนแบนในกฎแข่งหรือเปล่าเนี่ย นะ ยิงเล่นยิงทิ้งก่อนยิงทิ้งก่อน สวยครับสวย ไม่ได้ครับพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะได้ลองกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลองรีวิวกัน เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเหมือนว่ามันจะมีโล่ด้วยไหมเนี่ยอนาคตเนี่ยใช่ไหมมันเป็นรูปโล่เอ้ยจะบอกนะอนาคต PB กูจะมีโล่อะ ตั้งโล่แบบยิงยิงอยู่แล้วตั้งโล่สู้เลยอย่างงี้ป่ะ โอ้โห แน่นอนครับดูจากทรงดูจากทรงแล้ว PB สองพันยี่สิบเอ็ดน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ผมคิดว่าอย่างนั้นอ่ะ นี่เฮ้ย อ้าวเรียบร้อยติดเพื่อน ติดเพื่อนครับติดเพื่อน อืม ก็นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับให้เขาเล่นกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวดาบไปดูนี่ผมจำได้นี่ผมชอบโดดตรงนี้ครับคุณดู คือวันไหนถ้าไม่ไม่ได้โดดตรงเนี้ยมันก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ๋ เป็นไงเล่าเป็นอ่ะอ่ะ เป็นไงเล่าเอ้าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเออเฮ้ยเอา what โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงลงดีกว่า นี่ครับลงดีกว่า โอ้ยหลับ <laughs> เอ๊ะอ้าวงั้นเอานี่ไป <laughs> เอานี่ไป you know หืม เอานะเอานี่ไปครับผม เฮ้ยมียิงมียิง headshot ไป เนี่ย อืม ไม่มีคนเข้ามาเลยนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย เฮ้ยตัวกระพริบเออ นะครับยิงมันๆครับคนดูครับมันๆยิงมันๆจริงๆมันดีที่มีรู เนี่ย ไม่มีก็โอ้ย กูจะพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ย <laughs> จะไปไหนจ๊ะ หืม จะไปไหนจ๊ะแม่นาง โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยจัดให้ โอ้ ธนูง้างช้าไปหน่อย เรียบร้อย ก็ด่านก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่แบบว่า เคยเห็นแบบด่านนี้โอ้โหคุณต้องแบบนึกถึงสมัยตอนล้านเกมแน่นอนนะจริงๆเดี๋ยวปั๊มเลือดได้ จี เอ็ม ดีกว่าไปเรารับบทเป็นหน่วย support บ้างอ้าวเลือดเต็ม อ้าว จี เอ็ม เลือดเต็มเลยเอาจีเดี๋ยวอุ้ยเอาโอเคใช้เลือดตัวเองมาดี มาครับ จี เอ็ม อ๋อ จะอยู่ข้าง จี เอ็ม ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วนะฮะไปนอนดีกว่าง่วง เย้ด่านนี้กลับมาแล้วเย้ดีใจมาก นะขอบคุณ จี เอ็ม นะขอบคุณ จี เอ็ม แล้วขอบขอบคุณแบบ ทีมงานผู้พัฒนานะครับที่ยังเอาด่านเก่าๆกลับมาให้แบบคิดถึงนะครับ <laughs> นะขอบคุณก็มากเลยอ่ะนี่ก็เป็นด่านอีกด่านหนึ่งนะครับเซเมนชั่นนะครับก็มีคริสต์มาสเหมือนกันนะครับเออมีต้นมงต้นไม้เหมือนกัน นะครับ เห็นแล้วแบบคิดถึงมากเลยนะเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นตัวเองแม่งเด็กน้อยอยู่มอะไรเอง นะมหนึ่งเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับโอ้โหนี่ จนมาถึงณปัจจุบัน มันก็กลับมาอีกครั้งครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วคุณเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงกับด่านนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้ฟังกันด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองเนาะการแจ้งเตือนมันจะได้เด้งนั่นเองนะครับผม อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมว่าครับผม เย้
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm